เนื้ออยู่ตรงไหนวะ
ก็ให้แตะนี่เข้าไปกะ เนี่ย
อืม
เบื้องหลัง TikTok ครับ
สามนิ้ว
สามเพลงอ่ะ
สามเพลงสามเพลงรวดครับผม หากคำว่าฮักของเอาเขียนด้วยกระดาษ ถ้าน้องทำขาด อ้ายคงบ่เจ็บอีหลี ถ่ายถ่ายได้มั้ย เพราะว่า จ้า ไอ้เกมมันได้ถ่ายด้วยกันอ่ะ
เอาไว้เอาไว้พูด
หมื่นหมื่นเออ เบรกเบรก ไม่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  เตียวเตียวไปไหน
มาไอ้เบ็ดดอยเตา เอา action
ครับ
เบื้องหลัง TikTok ครับ
เออ เอ้ยเย็นดีว่ะ
โหอีมาเล่นน้ำมันกี้แล้ว
เออว่ะ
ถ่ายวิดีโอนะ
อืม
อยู่กับไอ้เป้ดอยเตาครับ ไอ้หนุ่มรถไถ บรรยากาศทุ่งนา
เอาไหมเอาไหมเอาเอาไปแน่แน่ไป น้ำมันไหลมา น้ำเสียมันไหลมา
น้ำมันขุ่นอ่ะ
น้ำขุ่น
ได้ป่าไอ้เป้
บ่ได้ครับผม โซะไม่ได้แบบแปะเลย
โอ้ <laughs> เปรี้ยวลึง
เปี้ยหมดไป
ไปไปขึ้นบนกันนะ โอ้เปิดครับตัดหญ้าใหม่อะไร
แค่หน่อยนะ
แก้เฮาแก้หนาวเออแก้หนาวอะแก้ฮ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี่ตัว
นี่
ไปแล้วไป ขัดเลยขัดเลย
บรรยากาศกลางโต้งครับ เบื้องหลัง TikTok ไอ้เป้ดอยเต่าครับแอดอย่างวะ
อนุพงศ์ เก้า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 
แอดอนุพงศ์เก้าเก้าเก้าครับไปติดตาม TikTok ไอ้เป้ดอยเต่าได้นะครับ ถ่ายยัง เดินมาใกล้ๆหน่อย ขึ้นถ่ายยัง
เออฮะเออฮะฮะต้องอยู่ตรงบนก่อน โอเคยัง
เอา action
ครับ
เนี่ยแพนแบบอี้เลยนะ
ฮะ ไหนวะ
แอดอนุพงศ์เก้าเก้าเก้าเลย อยู่ชายทุ่งครับ ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
เออ
ฝาก TikTok ฝาก TikTok
สวัสดีครับฝาก TikTok เลยนะครับผมอนุพงศ์เก้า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 นะครับผม
เก้าสามตัว
เก้าสี่ตัว
เก้าสี่ตัว
เก้าสี่ตัวครับผม
คอมช็อต
อ่าครับผม เออเหมาะ อันนี้เมาแต่เนี่ย ไป เดี๋ยวให้เกมขอเจ๊ได้กันเรียนดีไหม
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.